คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมในทางหวยนอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่สองนะครับผมธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดสองกับสามนะครับผู้คนชัวร์สามกับสองจะมีศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สาม สอง หก สอง สามกับสามจะมีศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สี่ สาม ห้า สามนะครับเบิร์ดสามกับสามตัวเด่นสาม เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด สอง สาม เจ็ด สอง เบิร์นก็จะมีสอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้าสายเบิร์นสำหรับวันนี้ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามากด subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ